มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีออกพรรษา อยู่บ้านมีตักบาตรเทโว เฮามาเตรียมของไว้ไปตักบาตรเทโวกันค่ะ ของที่สิเตรียมไปตักบาตรเทโวก็บ่ได้มีหยังยากค่ะ ก็มีข้าวสารอาหารแห้ง นม ขนม น้ำนะคะ ก็แล้วแต่ตามเฮามีเลย แล้วก็ปัจจัยตามจิตศรัทธาค่ะ เป็นบุญใหญ่นะคะ ออกพรรษาอยู่บ้านก็มีตักบาตรเทโว อยู่บ้านใดมีแหน่ เตรียมหยังกันไปใส่บาตรแหน่เนาะพี่น้อง สาธุบุญนำกันเด้อจ้า เว้าไปเว้ามาก็เตรียมของแล้วพอดีค่ะ ก็สิรอมื้ออื่นเช้าไปแต่เช้า ปกติบ่ค่อยตื่นเด้ยามเช้า มื้อนี้ก็สิอดสมอดสาตื่นแต่เช้าเอาดอกจ้า อยู่บ้านก็สิตักบาตรแต่เช้าจักหน่อยค่ะ 6 โมงครึ่งคนก็มาเต็มแล้วพู้นล่ะค่ะ เต็มหน้าอิ่มบุญหมดทุกคนเลยนะคะ มาตักบาตรมื้อนี้ บรรยากาศการตักบาตรเทโวของบ้านเฮาค่ะ บ้านเฮามันก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ ประเพณีวัฒนธรรม อันใดดีอันใดงามเฮาก็คงไว้รักษาไว้ สืบต่อลูกต่อหลานไปเนาะค่ะ คันมื้อหน้าลงคลิปหยังก็สิมาลงให้